งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระดดราชดํารงของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชกา ได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทยสารประโยชน ่ให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ ที่ได้เกิดมาสวงเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอลูก ้าราชการที่ดีมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุด ักจที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงด้วยัหกสิบปีเพียงพริบตาหน้าใจหายเหล่าเรือจ้างต้องวางภายไว้ที่ท่าเฝ้ามองสิทธิ อยู่ตรงนี้ไม่ไกลตายังส่งต่อความห่วงหาปรารถนาดีขออัญเชิญปวงเทพไทยมาปกป้องจงคุ้มครองทุกโรคไทยให้หายหนีให้กเกษียณเป็นกเกษมเปรมฤดีมีชีวีที่เป็นสุขทุกคืนวันจเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ